สวัสดีครับครับมื้อนี้เสียงยาพาเลาะครับ นำแนวทาง ดีๆมาเสนอ เอฟ ซี เนาะครับเนาะครับ มื้อนี้ก็เป็นมื้อดีนะครับ อากาศดีดีครับมื้อนี้ครับ ครับผู้ใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะครับเด้อ กดไลค์กดแชร์กดติดตาม กดกระดิ่งนะครับ กดติดตามนะครับเด้อครับ เพื่อสิบ่ได้พลาดแนวทางครับ แนวทางของเสียงยาเนาะครับเนาะครับเสียงยาพาเลาะก็ได้ เสนอแนวทางมาเรื่อยๆนะครับ ติดต่อกันมาเรื่อยๆเนาะครับเนาะครับบ่ได้ขาดครับ บ่ได้ขาดบ่ได้หายครับ ครับผู้ใดเข้ามาแล้วก็ ติดตามไว้ครับ ครับอย่าลืมนะครับเด้อครับ ครับอันนี้ก็เป็น ครับเลข ของพ่อแขกเนาะครับเนาะเป็นเลข ครับของพ่อแขกเลขเทวดาล่ะครับครับเพิ่นก็ เพิ่งได้ส่งมาครับเป็นตัวเลขครับ เพิ่นก็บ่ว่างเนาะครับเนาะมันก็เฮ็ดงานคนละเวลาครับ บางเทื่อเพิ่นก็เข้ายามมื้อคืน บาง เป็นกะเนาะครับเนาะก็บ่ค่อยได้พ้อกันเพิ่นก็เลยส่งมาให้เป็นตัวเลขเป็นแนวทางเนาะครับเนาะเอาไป พิจารณาเบิ่งครับครับ เอฟ ซี ผู้ใดเข้ามาแล้วก็ กด ติดตามไว้นะครับเด้อครับ เพื่อสิบ่ได้พลาดแนวทางของพ่อแขกเนาะครับเนาะ พ่อแขกเลขเทวดาเด้อครับเด้อเลขเทวดาที่มาของเพิ่นครับภูมิเจ้าที่บวกกับเลขคำนวณของเพิ่นแน่ครับ เลขสูตรคำนวณของเพิ่นครับ ของพ่อแขกเด้อครับเด้อพ่อแขกเลขเทวดาครับภูมิเจ้าที่ดีดีครับอยู่หันครับ เชียงยาก็ได้ไปเบิ่ง วิธีการ ครับไร่นาสวนผสมของเพิ่นครับเพิ่นกำลังสร้างกำลังแปลงเนาะครับเนาะครับ ก็ ผู้ใดอยู่ใกล้อยู่ไกลก็เบิ่ง ไปนำกันนะครับเด้อ ครับเบิ่งทงไฮ่ทงนาครับบรรยากาศเนาะครับเนาะ ครับบรรยากาศน้ำบ้านนอกเฮาครับ ตอนนี้เขากำลังประมาณนี้แหละครับครับผู้ใดอยู่เมืองนอกเมืองนาครับเบิ่งครับ เพื่อสิคิดฮอดบ้านเนาะครับเนาะ ครับก็ประมาณนี้แหละครับ ทุกที่ก็ประมาณนี้แหละเขาครับ ครับเขากำลังหว่านกำลังงามเนาะครับเนาะ ครับ ครับอันนี้เฮาเขามาเบิ่งตัวเลขนำเพิ่นนะครับเด้อครับนำพ่อแขกเนาะครับเนาะครับพ่อแขกเพิ่นส่งมาแบบใดแน่ ครับก็ได้เขียนไว้แล้วครับ ครับ เขามาเบิ่งนำกันเนาะครับเนาะ ครับสำหรับเลขพ่อแขกเลขเทวดาเนาะครับเนาะเพิ่นก็บ่มีหลายตัวครับ ทั้งหมดทั้งมวลเพิ่นก็มีอยู่หก สี่คู่ครับเลข เลขสองตัวมีอยู่ สี่คู่ เลขสามตัวก็มีอยู่สองคู่ครับ สองหางเนาะครับเนาะ ครับสองหางครับ ครับพิจารณาเบิ่งนะครับเด้อครับผู้ใดมักกะจัดผู้ใดขัดกะผ่าน ก็นำเสนอเป็นเพียงแนวทางนะครับเป็นเพียงแนวทางนะครับเนาะ ครับ ก็เบิ่งไว้ครับเพื่อถืออกถือใจไปจับลอตเตอรี่ครับ เลข พ่อแขกเลขเทวดาเพิ่นขับไปได้ทั้งบนทั้งล่างนะครับเด้อครับ เลขของเพิ่นครับ ขึ้นบนขึ้นล่างก็ว่ากันไปเนาะครับเนาะ ครับเลขก็งามอยู่ครับ เพิ่นจับคู่มาให้เนาะครับเนาะเพิ่นจับคู่มาให้เพิ่นก็ให้ เน้นมาให้สองห้ากับหกหนึ่งแหละครับ สองห้ากับหกหนึ่งเป็นตัวเน้นของเพิ่นครับ ก็หนึ่งเก้า เจ็ดเก้าก็เป็นตัวรองนะครับเนาะ ครับเป็นตัวรอง สำหรับเลขพ่อแขกครับ สองห้า กับหกหนึ่งนะครับเด้อครับ ท่านสี่หกหนึ่ง กับหัวกับหางก็สิเป็นเก้าหนึ่งก็ว่าไปเนาะครับเนาะครับสองห้า ก็อย่าลืมสองห้าล่ะครับ ครับสองห้าเพิ่นก็งามอยู่ครับ เลขของพ่อแขก ไปทั้งบนทั้งล่างครับ งวดวันที่หนึ่งกรกฎาคมครับ เป็นงวดของวันที่หนึ่งกรกฎาคมเนาะครับเนาะ ครับ สำหรับเลขสามตัวก็มีหนึ่ง หนึ่งเก้าเจ็ด หนึ่งเก้าเจ็ดครับ เป็นตัวเด่นของเพิ่นเนาะครับเนาะหนึ่งเก้าเจ็ดครับ ขาสิ อีกตัวหนึ่งก็แปด ห้าหนึ่ง ครับแปดห้าหนึ่งเนาะ ครับครับพอหลายตัวก็มีแค่นี้ครับ ครับ ผู้ใดเข้ามาแล้วก็แคปหน้าจอไว้ครับครับเพื่อสิบ่ได้พลาดแนวทางของพ่อแขกเนาะเลขเพิ่นก็มีทั้งหมดทั้งมวลก็บ่กี่ตัวครับ ทั้งหมดทั้งมวลก็รวมกันทั้งหมดก็มีอยู่หกคู่แล้วครับครับเลขสามตัว เลขสามตัวสองคู่สองหาง เลขสองตัวก็มีอยู่สี่คู่ครับ ครับสำหรับงวดนี้เด้อครับ พิจารณาเบิ่ง ของพ่อแขกกับเขามาตลอดดีมาตลอดอยู่ครับครับเพิ่นก็ถือมาเรื่อยๆครับเพิ่นถือมาเรื่อยๆเลข เลขพ่อแขกส่วนมากสิไปทั้งบนทั้งล่างเด้อครับเด้อ พิจารณาเอาครับ ครับมักตัวใดผู้ใดมักก็จัด ถ้าผู้ใดขัดก็ผ่านนะครับเด้อครับทางส่งครับบ่ ได้แนะนำครับ ให้เล่นการพนันดอกครับ ครับ ครับ พิจารณาเบิ่งครับ ครับเพื่อสิได้นำพ่อแขกเนาะครับเนาะ ครับ เพิ่นก็ให้ส่งเป็นตัวเลขมาครับเพิ่นก็ เฮ็ดหัวเฮ็ดสวนอยู่พุ่นนะครับบวกกับเพิ่นก็ทำงานประกอบไปนำเนาะครับเพิ่นก็บ่ค่อยมีเวลาเพิ่นก็เลยส่งเป็นตัวเลขมาให้ครับเชียงยาเนาะครับเนาะ ครับก็ ช่องเชียงยาก็ได้นำเสนอของพ่อแขกมาเรื่อยๆอยู่ครับครับ ผู้ใดติดตามก็สิเห็นครับ พ่อแขกก็ลงไปเรื่อยๆอยู่เนาะครับเนาะเพิ่นก็บ่ได้พลาดแนวทางเนาะครับ ของเพิ่นก็ดีก็เด่นมาตลอดอยู่ครับ ครับ งวดนี้เพิ่นก็ให้มาหน่อยๆก็ถือว่าเป็นโค้งสุดท้ายเนาะครับเนาะ ครับ โค้งสุดท้ายไปเลย สรุปของพ่อแขกก็ใกล้มือแล้วครับ สำหรับ เอฟ ซี ผู้ใดเข้ามาแล้วก็ได้ครับ ผู้ใดเข้ามาใหม่มาเก่าก็ เบิ่งๆกันไปเนาะครับเนาะ ครับพิจารณากันไปครับ ก็คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายแหละครับเชียงยาพาเลาะก็ ขอให้พี่ให้น้องโชคดี อยู่ดีมีแห้งเด้อครับ เด้ออย่าเจ็บอย่าไข้ครับ สุขๆมันๆนำกันสุขผู้สุขคนนะครับ เด้อสวัสดีครับ